สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยีนอีกแล้วนะคะ หรือว่าแอดยีน หนูยีน หรือว่าน้องยีนพี่ยีนก็ได้นะคะ ค่ะ วันนี้ยีนก็จะพามาพบกับแนวทางตามเคยนะคะ แนวทางฮานอยสามนอยจ้ะพี่น้องจ๋า มาชมสูตรวัดใจกันดูนะคะว่างวดวันที่สามจะเป็นยังไงเนาะ สูตรวัดใจก็ ก็เป็นสูตรที่น่าวัดใจอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับสูตรวัดใจนะคะตัวเด่นบางทีบางทีเจาะไม่เข้าตัวเด่นก็ยังมาบางทีตัวในตารางก็ยังเข้านะคะบางทีสำหรับสูตรวัดใจนะคะตัวในตาราง สามารถที่จะไปลุ้นได้เหมือนกันนะคะ บางทีที่ยินจับคู่มาก็ บางทีก็เข้าตรงๆเนาะหรือไม่ใครชอบยังไงก็ไปจับเองก็ได้นะคะยีนจะยกตัวเด่นมาให้ตรงนี้สองตัวนะคะ ก็สามารถที่จับเองได้จ้ะ สูตรวัดใจมาสองคู่นะคะสำหรับวันที่สามเนาะบางที ก็ฝากบอก เอฟ ซี ใหม่เพื่อนใหม่ด้วยนะคะหากท่านยังไม่รู้เนาะว่ายีนทำไมน้องยีนลงหลายสูตรจังเลยสับสนยีนลงอย่างนี้ให้มา ตั้งแต่เริ่มแล้วนะคะยีนก็ลงมาได้ประมาณ น่าจะ เดือนกว่าเนาะเกือบ เดือนกว่าจะสองเดือนแล้วนะคะที่ยีนลงแนวทางให้นะคะ ยีนก็ลงอย่างนี้มาตลอดนะคะมีหนึ่งมีสองแล้วก็สูตรวัดใจนะคะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าน้องยีนลงมั่วหรือเปล่าเนาะ อะไรแนวทางออกแล้วเอาสูตรที่แนวทางออกมาลงให้ดูไม่ใช่นะคะ ยีนลงมาให้ตลอดจ้าสำหรับแนวทางนะคะสูตรหนึ่งอย่างเมื่อวานสูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งเม็ดเดียวพอแนวทางงวดวันที่สองออกปุ๊บ ยีนก็จะลงงวดวันที่สามให้ตามมาติดๆเลยจ้า อยู่ประมาณถ้าแนวทางออกปุ๊บยีนก็ถ้าเร็วหน่อยก็จะประมาณสองทุ่มสองทุ่มครึ่ง ก็ถ้าช้าหน่อยก็สามทุ่มประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ แล้วแต่ความสะดวกของยีนเนาะบางทียีนก็อาจจะ ติดนู่นติดนี่อยู่ยังไม่ได้ลงเนาะ แต่ยีนลงให้ทุกวันค่ะยีนลงสูตรหนึ่งให้ก่อนทุกวันนะคะสำหรับสูตรหนึ่งนะคะสองกับสามยีนจะลงมา จะลงทยอยตามมาทีหลังนะคะสองกับสูตรวัดใจนะคะ สำหรับ เอฟ ซี บางท่านบางท่านก็ชอบสูตรหนึ่งบางท่านก็ชอบสูตรสองบางท่านก็ชอบสูตรวัดใจ แล้วแต่คนชอบนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่ที่ดวงเราด้วยเนาะ ขึ้นอยู่ที่ดวงเราด้วยเนาะ กับการเสี่ยงโชคกับแนวทางเนาะ ก็หากท่านไหนไม่เห็นสูตรไหนก็เข้าไปชมหน้าช่องได้เลยจ้ะไปเลือกชมหน้าช่องได้เลยนะคะเข้าไปที่ช่องแล้วก็ ไปเลือกชมวิดีโอนะคะ ไปเลือกชมที่ที่วิดีโอนะคะก็จะมีมีทุก มีทุกสูตรอยู่ในนั้นเลยค่ะเรียงกันลงมาแล้วก็เลื่อนหาสูตรเราจะดูสูตรไหนเนาะก็มีวันที่บอกยินจะลงวันที่บอกให้ทุก ทุกสูตรนะคะ แต่ทุกวันนี้ยินยินจะเอาไปลงไว้ตรงที่ชุมชนให้ด้วยนะคะก็ ถ้าหาไม่เจอยังไงก็ ไปดูตรงช่องชุมชนได้นะคะ กดเข้าไปดูตรงช่องชุมชนเนาะพอเข้ามาหน้าช่องยีนยีนชาแนลปุ๊บก็ไปดูตรงช่องช่องชุมชนได้นะคะเดี๋ยวนี้ยีนเอาไปลงให้ตรงนั้นด้วย หรือไม่ก็ไปดูที่วิดีโอนะคะ หากท่านใดไม่เห็นไม่เห็นสูตรไหนเนาะ ไปดูได้จะมีทุกสูตรค่ะมีทุกสูตรที่ยีนลงให้ยีนไม่ได้มาลงให้ทีหลังนะคะวันนี้ก็จะมาตามต่อสูตรวัดใจให้เนาะ สูตรวัดใจมานะคะมาตัวเน้นให้ด้วยนะคะ สูตรวัดใจเห็นไหมยีนเน้นตัวเก้าเก้าให้แต่สูตรสองเมื่อวาน ยีนลืมจริงๆยีนลืมเก้าเก้าจริงๆเน้นเจ็ดเจ็ด เน้นบอกว่าช่วงนี้เบิ้ลมาเบิ้ลมาแต่ลืมลืมตัวเด่นเก้าเนาะ ลืมตัวเด่นเก้าจ้ะพี่น้องจ๋าเมื่อวาน ไปลงเก้าศูนย์ซะงั้น อันนี้ตัวเน้นนะคะเรามารอบ วี ไอ พี เนาะเมื่อวานยินไม่ได้เน้นรอบให้นะคะก็ต้องพิจารณาดูกันเองเนาะสำหรับสามนอยนะคะ แล้วก็ หนึ่งศูนย์มารอบปกตินะคะศูนย์หนึ่งนะคะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะยินเน้นย้ำตลอดนะคะ สูตรวัดใจเมื่อวานนี้ก็โอเคนะคะสองคู่นะคะพี่น้องจ๋า ก็ปังอยู่นะคะ สูตรหนึ่งเมื่อวานก็ มารอบปกตินะคะมารอบปกติ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เป็นตัวเน้นด้วยเนาะบางทีตัวเน้นยีนเน้นให้ก็อาจจะไม่มาก็ได้เนาะ วันนี้มาตามต่อนะคะวันที่สี่เดือนสามปีหกสี่นะคะ กับแนวทางจ้า แนวทางฮานอย สามนอยนะคะยังเป็นสามนอยเหมือนเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า แต่ก็จะเน้นรอบให้ พิจารณากันดูนะคะ สูตรวัดใจจ้า นี่ก็เป็นสูตรที่น่าวัดใจเหมือนกันนะคะสำหรับตัวเลขในตารางนี่สามารถที่จะไปจับสามตัวได้นะคะจับเองได้นะคะสามตัวนะคะ อย่างเมื่อวานเมื่อวานเนาะมาอะไรอะสี่เก้าเก้า มันก็มีนะคะแต่เรา เราไม่รู้ว่าตัวเบิ้ลตัวไหนจะมาเนาะ แล้วก็เจ็ดก็มีสองก็มี สี่ก็มีหนึ่งก็มีศูนย์ปกติยีนจะจับให้อย่างนี้นะคะเห็นไหมวันนี้ไม่ได้ไม่ได้จับหลายวันแล้วปกติยีนจะจับมาอย่างนี้นะ จับมาจากสี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็สามเก้าสอง สามเก้าแปดแล้วก็ สี่สามเก้า สี่เก้าศูนย์อะไรประมาณนี้ลงมาอย่างนี้ตอนแรกจะจับไปอย่างนี้จับไปอย่างนี้แล้วก็ลงมาอย่างนี้นะมันก็จะได้หลายคู่อยู่นะคะก็ หลายคู่ค่ะจับยากมาก ยากที่จะเข้านะคะถ้ามาตัวเบิ้ลเห็นไหมนี่สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ด วันไหนยีนไม่จับมันก็มาเห็นไหมนี่ยีนไม่ได้จับหลายวันแล้วปกติยีนจะจับให้อย่างนี้นะคะสำหรับตัวเลขในตารางจับให้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ค่อยลงมาอย่างนี้นะคะสำหรับสามตัวนะคะ อันนี้นี่ มาหมดเลยนะคะตัวเลขในตารางสำหรับสูตรสามตัวนี่มาทุกตัวเลยจ้ะวันนี้มาทุกมาทุกรอบเลยถ้าเราจับเป็นนะคะ แต่ก็จับยากพี่น้อง ยีนก็ จับได้รอบเดียวเนาะ รอบตามหลังมาก็จับไม่ได้เลยก็เลยไม่อยากลงให้พี่น้องพี่น้องก็ลองไปจับดูเองนะคะเลย แต่ถ้ามีเวลาเยอะๆจริงๆยีนก็จะจับให้นะคะ นี่ตัวเลขในตารางยีนจะลงให้เหมือนเดิมนะคะ มีหกสอง มีห้าหนึ่งนะคะ มีสามเก้า มีสี่ศูนย์นะคะสำหรับตัวเลขในตารางที่จะสามารถจับเองได้จะสับสามตัวก็ได้นะคะ ถ้าใครจับเป็นนะคะจับเป็นก็จะได้นะคะสามตัวสำหรับตัวเด่นยีนก็จะยกมาตรงนี้สองตัวนะคะ ยกมาตัวเด่นยกตัวเด่นมาให้สองตัวจ้ะ เอาหนึ่งกับสองมานะคะ ก็จะมาเจาะให้นะคะ เจาะให้เหมือนเดิมจ้าสำหรับเด่นหนึ่งก็จะเจาะให้ ห้าคู่นะคะ ก็จะมีหนึ่งเก้าจ้า หนึ่งศูนย์ แล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสามจ้า เดี๋ยวยินจะยกตั้งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ใจเย็นๆจ้าจะได้เห็นกันชัดๆทุกคนนะคะ สำหรับเด่นสองก็จะมีสองสามนะคะ สองสี่ สองห้า สองหก แล้วก็สอง สองสาม เอาสองสองเนาะพี่น้องวันนี้ เลขเบิ้ลไปเลยอืมเบิ้ลมาบ่อยเหลือเกิน จัดไปสองสอง อันนี้ก็ยังชอบอยู่นะคะ ยังชอบอยู่หลายตัวอยู่ อืม ให้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดเจ็ดกับ ตัวนี้เนาะห้าหนึ่งหนึ่งห้า อ่ะสองสี่อีกตัวหนึ่งเนาะ แคปหน้าจอไว้ได้นะคะ พี่น้องที่ชื่นชอบนะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะชมเพื่อเป็นแนวทางจ้า ชมเพื่อความบันเทิงนะคะเดี๋ยวยีนจะลองเน้นรอบให้นะคะว่าจะมาตามรอบที่ยีนเน้นให้หรือเปล่านะคะ จะให้ แต่พี่น้องก็ต้องพิจารณากันด้วยนะคะ ให้พิเศษนะคะพิเศษ กับ วี ไอ พี นะคะ พิจารณาดูด้วยนะคะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่ากันนะก็น่าจะรู้เนาะ เอฟ ซี เก่า เพราะว่ายีนไม่เคยเน้นรอบให้เพราะว่าสามนอยนะคะต้องวัดใจวัดดวงกันดูละพี่น้องยีนเองก็ไม่อาจจะเจาะจงได้ว่าจะมารอบไหนนะคะ ถ้ายีนรู้จริงๆยีนก็จะบอกตรงๆละค่ะ ก็อยากให้มาทุกวันอยากให้โดนทุกวันเนาะ ก็แคปหน้าจอไว้ได้จ้ะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆนะคะ ก็หากท่านใดไม่เห็นไม่เห็นสูตรไหนเนาะมันจะมีสามสูตรสูตรหนึ่ง สองแล้วก็สูตรวัดใจนะคะก็ ไปชมได้หน้าช่องนะคะที่วิดีโอนะคะที่วิดีโอหรือไม่หรือไม่ก็ไปที่ ไปที่หน้าช่องยีนเนาะยีนชาแนลแล้วก็จะอยู่ที่ ช่องวิดีโอแล้วก็เลือกดูได้ค่ะดูได้ทุกสูตรทุกวันนี้ยีนไปลงให้ตรงช่องชุมชนด้วยนะคะที่ชุมชนก็ดูได้จ้ะ ก็เข้าไปที่ตรงช่องชุมชนก็จะมีเลือกดูนะคะว่าสูตรไหนสูตรไหน จะได้เห็นกันทุกสูตรนะคะจะได้ไม่ว่ายีนว่าลงหลายสูตรสับสน ว่ามีกี่สูตรเนาะทำไมไม่เห็นเนาะสูตรหนึ่งเมื่อวานมีนะคะถาม ก็ ไปดูย้อนหลังดูได้ค่ะมีทุกสูตรจ้ะ ยีนไม่ได้ ไม่ได้ลงย้อนหลังให้แน่นอนจ้ะพี่น้องจ๋า ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า ร่ำร่ำรวยรวยจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ